เวลา สิบเก้านาฬิกาห้าสิบนาทีวานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปยังอาคารกรุงเทพธนบุรีฮอลล์มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในการนี้พระราชทานปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิแล้วพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจำนวน สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก คน พร้อมกันนี้พระราชทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่าบัณฑิตทุกคนจะต้องออกไปประกอบสัมมาชีพตามความรู้ที่ได้ศึกษามาขอให้บัณฑิตทั้งหลายจงใช้สติปัญญาศักยภาพตามความสามารถเพราะการทำงานให้มีประสิทธิภาพและดำเนินไปอย่างราบรื่นนั้นจะต้องมีความรับผิดชอบมุ่งสร้างความสำเร็จของงานเป็นสำคัญรับผิดชอบในสิ่งที่ตนกระทำโดยใช้ความรู้ไปในทางสร้างสรรค์ไม่ย่อท้อต่อความยากลำบากหรือปัญหาอุปสรรคต่างๆตลอดจนมีความสุจริตเที่ยงธรรมมีจรรยาบรรณในวิชาชีพเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมและประเทศชาติเป็นสำคัญ ดังนั้นบัณฑิตต้องมีวินัยมีความสามัคคีและรู้จักหน้าที่ถือว่าเป็นคุณสมบัติสำคัญของทุกคนที่ต้องทำงานร่วมกับผู้อื่นให้เป็นไปโดยราบรื่นปราศจากปัญหาข้อขัดแย้งซึ่งคนจำนวนมากย่อมมีความคิดความต้องการที่แตกต่างกันไปบัณฑิตจะต้องรู้จักอดทนอดกลั้นใช้ปัญญาไม่ใช้อารมณ์และโอนอ่อนผ่อนตามกันด้วยเหตุผล โดยถือว่าความคิดที่แตกต่างกันนั้นมิใช่เหตุที่จะทำให้เป็นข้อขัดแย้งแต่ควรทำให้เกิดความชัดแจ้งในการปฏิบัติงานให้ดีที่สุด